สวัสดีครับเพื่อนๆ CODM ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GAMEBOY STEAMING นะครับ วันนี้มีกระดาน return กลับมา นั่นก็คือกระดาน Phantom Keep Mythic Drop ซึ่งของรางวัลใหญ่ภายในกระดานนั่นก็คือปืน Mystic 9 5.56 Phantom Call นั่นเองสำหรับใครที่พลาดไปในรอบที่แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ return กลับมาแล้วให้ทุกคนสุ่มนะครับ และแน่นอนครับปืน Mystic ก็จะมีเลเวลให้อัพนะครับผมเพื่อให้ได้ความสวยงามที่เต็มรูปแบบ และสามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้เล่นด้วยกันได้นะครับ ในส่วนของปืนนี้ก็จะมี 5 เลเวลด้วยกัน มีดังนี้เลยครับ ของรางวัลรองลงมาจากปืน Mystic นะครับผมเป็นตัวละคร Foxtrot Unseen Angel นะครับ เป็นตัวละครระดับ Epic และจะพลาดของรางวัลชิ้นต่อมาไม่ได้เลยสำหรับสาย sniper ปืน DL ระดับ Epic scope ใหม่ และตามมาด้วยของรางวัลชิ้นต่อไป ดาบคาตานะ skin ใหม่ระดับ Epic และของน่าสะสมอีกชิ้นหนึ่งเลย Trip Mine ระดับ Legendary ที่มีเอฟเฟกต์การระเบิดที่แตกต่างจากเดิมนะครับ ต่อมาเป็นชามตุ้งติ้งระดับ Legendary และ emote ท่าใหม่ ในระดับ Epic นะครับ ของรางวัลชิ้นต่อมา เป็นกระเป๋า backpack ระดับ Epic นะครับ ที่อยู่ภายในกระดานนี้ Calling Card ระดับ Legendary ของปืนกาว 5.56 กระบอกนี้ โอ้โห สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย และของรางวัลชิ้นสุดท้ายภายในกระดาน คือรถ ATV ในโหมด BR ระดับ Epic นะครับต่อมาเป็นการรับชมตรวจสอบอาวุธภายในตัวเกมตอนที่เรายังไม่ทำการคิวนะครับในส่วนของ Iron Sight นะครับผมก็ดูง่ายนะครับ ก็ถือซะว่าแบบว่าเป็นของแต่งอีกชิ้นหนึ่งเลย ที่เพิ่มเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องใส่ของแต่งนะครับ ต่อมาเป็นเอฟเฟกต์การคิวนะครับผมก็จะเป็นแสงสีฟ้านะครับละลายลงไปในพื้นนะและเมื่อเราทำการคิวครบ stack นะครับผมแสงก็จะเพิ่มขึ้นและสวยงามมากขึ้นนะครับผมภายในท่าตรวจสอบอาวุธนะฮะก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ามีแสงเพิ่มขึ้นมาอย่างที่ผมบอกไปตอนข้างต้นนะครับว่ากระดานนี้จะพลาดไม่ได้เลยสำหรับ DL นะครับผมระดับ Epic นะเป็นไฮไลท์ของกระดานนี้อีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับผมในส่วนของ DL Epic ที่มี scope แตกต่างจาก DL ทั่วๆไปนะครับผมก็มีความเหลี่ยมนะครับ ส่วนตัวผมแอบมองยากนิดนึงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยของตัวละครนี้นะครับผมก็ตบหลังอีกตามเคย ในส่วนของ gameplay ปืนกาว 5.56 Phantom Claw กระบอกนี้ยังน่าเล่นอยู่ไหม บอกได้คำเดียวครับว่ายังน่าสนใจและน่าเล่นอีกตามเคยนะครับ เพราะว่าเคยเป็นปืนที่ติด main meta มาก่อนนะครับผมในส่วนของปืน AR กระบอกนี้ครับ และใน patch นี้ปืนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมยิงสวนยิงสู้ได้อยู่นะครับในเรื่องของระยะการเล็งการยิงนะครับผมยังง่ายอยู่ และบอกเลยว่าเป็นปืนที่ถ้าเกิดพลาดรอบนี้ไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะกลับมาขายอีกเมื่อไหร่นะครับ ไม่ confirm แล้วกันนะ ส่วนสำหรับใครที่รอคอยการกลับมาก็กลับมาให้ทุกคนสุ่มแล้วนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่ายอดสุดหรือเหมากระดานเท่าไหร่นะครับผม เหมากระดานนี้นะครับ ยอดสุดอยู่ที่ 13,510 CP การันตีได้ของ 10 ช่องภายในกระดานนี้เลยครับ และอีกตามเคย เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับปืนนี้ รู้สึกยังไงกับปืนนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ description ภายในคลิปนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์สำหรับช่อง GAMEBOY STEAMING ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. No, you just reset each time I meet.